คำพยากรณ์คำทำนายดวงชะตาราศีกรกฎ เกณฑ์ดวงของท่านในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายน ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ หลายสิ่งหลายอย่างจะดลบันดาลให้ท่านพบเจอกับสิ่งที่ท่านรอคอย ชาวราศีกรกฎทั้งหลาย ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลรอท่านอยู่ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของช่องคืนวันโกน Channel สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน ต้องบอกว่าในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญ เพราะถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าไทยต้อนรับปีใหม่ไทยในช่วงสงกรานต์ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดวงชะตาของท่านได้รับอิทธิพลจากดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นเริ่มกันวันที่ 1 เมษายน จะเป็นดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่ 11 เมษายน เป็นดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมีน และวันที่ 14 เมษายน จะเป็นดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการปรับรับกับดาวใหญ่อย่างแน่นอน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นให้โฟกัสเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายน ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะผันผวนแรง ปรับเปลี่ยนแรง ไม่ว่าจะด้วยพื้นฐานดวงชะตาของท่าน รวมไปถึงการที่ตัวท่านได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง หนักนิดเบาหน่อยกับคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นพบเจอกับบุคคลที่ไม่รู้จักมักคุ้น ท่านต้องอาศัยความใจเย็นความสุขุมเข้าว่า ระวังตัวท่านนั้นจะพบเจอกับบางเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านนั้นต้องหัวร้อนต้องวีน ระวังการควบคุมอารมณ์ให้ดี จะนำภัยมาสู่ตัวท่านได้ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎให้ความสำคัญเรื่องอารมณ์เข้าไว้ เพราะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระตุ้นเข้ามารบกวนทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับปัญหาได้เช่นกัน สำหรับการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนเมษายน งานของชาวราศีกรกฎต้องบอกว่าจะมีทิศทางที่ชัดเจนและดีขึ้น อะไรที่ตอนนี้อยู่แบบครึ่งๆกลางๆนับจากนี้ไปจะมีทางออกทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่คลุมเครืออีกต่อไป ท่านใดในส่วนที่รองานรอคอยการเรียกตัวการเรียกสัมภาษณ์ต่างๆนานาดูเหมือนว่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีกับท่าน ก็ถือว่าภาพรวมโดยรวมนั้นเกณฑ์การงานของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างที่ท่านตั้งความหวังที่ท่านรอคอยมีโอกาสสูงที่ท่านจะสมหวังอย่างที่ท่านตั้งใจนึกสำหรับในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีกรกฎการงานของท่านนั้นดูเหมือนว่าจะต้องมีการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทางแยกที่ท่านนั้นจะต้องเลือก ทางเดินที่เกี่ยวข้องกับการงานไม่ว่าจะเป็นหากตัวท่านอยู่ที่เดิมหรือไปเริ่มที่ใหม่ ในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปดูเหมือนทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นแต่ชาวราศีกรกฎงานในหลายๆด้านในช่วงนี้ท่านจะได้รับการสนับสนุนมีการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจผู้บังคับบัญชา ท่านจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นพบเจอกับโอกาสดีๆวางรอท่านอยู่หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นได้รับโอกาสจากคนรอบตัวสละสิทธิ์เป็นคิวถึงตัวท่านเป็นลำดับของท่านขอให้ท่านอย่าได้ปฏิเสธขอให้ท่านรับโอกาสดีๆนั้นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่แต่ก็ต้องเริ่มจากตัวท่านเองเป็นหลัก ในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีกรกฎการตัดสินใจนอกจากการอยู่ที่เดิมหรือไปเริ่มที่ใหม่แล้ว ตัวท่านยังคงต้องมีการตัดสินใจเกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นจะต้องมีการตัดสินใจเกี่ยวกับการทำสัญญาผลประโยชน์ต่างๆจะมีการคิดจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในเร็ววันนี้แต่เชื่อว่าชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นจะมีไหวพริบที่ดีความคิดความอ่านที่ดี การตัดสินใจจะไม่ตกเป็นรองจะไม่เป็นเบี้ยล่างใครก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ยิ่งนัก และสำหรับงานหลักของท่านนั้นดูเหมือนจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น และในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนเมษายนดูเหมือนว่างานเสริมอาชีพเสริมของท่านนั้นจะเริ่มทำงานจะเริ่มออกดอกออกผลให้ท่าน มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกรกฎตัวท่านทั้งหลายนั้นจะได้เงินได้ทองได้กำไรจากอาชีพเสริมที่ท่านลงทุนเหนื่อยแรงกันมาในช่วงก่อนหน้านี้หรือแม้แต่ท่านจะได้เงินทุนของท่านกลับคืนมาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่ความคิดความอ่านของชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารจากคนใกล้ตัว นำมาต่อยอดนำมาเพิ่มพูนเป็นผลผลิตให้ตัวท่าน หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะมองเห็นโอกาสที่แตกต่างจากคนอื่นสร้างเงินสร้างทองแต่ตัวท่านนั้นจะต้องเหนื่อยจะต้องมีการปรับตัวในช่วงแรกแต่ภาพรวมหากเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ปี 2568 เมื่อไหร่ เกณฑ์การงานของท่านนั้นยกให้เต็งหนึ่งที่จะนำพาสิ่งที่ท่านรอคอยมาเจอท่านไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตการเงินการทองทุกอย่างจะเริ่มต้นจากการทำงานต้องบอกว่าในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะต้องเน้นงานเป็นหลัก ชาวราศีกรกฎจะดีได้ตัวท่านนั้นจะต้องเสียเหงื่อจะต้องออกเรี่ยวออกแรง ตอนนี้เรื่องดวงชะตาเรื่องโชคลาภนั้นขอให้ท่านนั้นพักไว้ก่อนดวงชะตาของท่านหากผ่านพ้นสงกรานต์ถึงจะมีดวงเกี่ยวกับโชคลาภ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นให้ท่านโฟกัสเกี่ยวกับการงานอย่างเต็มที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาจากการงานที่ท่านเหนื่อยลงทุนลงแรงและจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สำหรับการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนเมษายน ชาวราศีกรกฎในส่วนของรายได้นั้นค่อนข้างที่จะมีเกิดขึ้นกับท่านมากกว่า1หรือ2ช่องทาง ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากรายได้ประจำอีกส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากตัวท่านนั้นมีอาชีพเสริมมีอาชีพอดิเรกที่ตัวท่านนั้นทำเพื่อสนุกในยามว่างแต่กลับทำเงินทำทองให้กับท่านเกินคาดนำพาชื่อเสียงนำพาเงินทองเข้าหาตัวท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ และชาวราศีกรกฎตัวท่านจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินคูณ2มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ขายในสิ่งของหรือทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องการจะปล่อยเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือมีโอกาสที่ของเหล่านั้นจะเจอเนื้อคู่มีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้ปิดจ็อบปิดการขายสำเร็จ มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินกลับมาจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นในตอนนี้ยังคงมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับการเงินการเงินของท่านกำลังเข้าสู่ช่วงขาขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรการเงินการทองค่อนข้างที่จะนิ่งค่อนข้างที่จะอยู่ตัวรายจ่ายค่อนข้างที่จะมีน้อยกว่ารายรับ ท่านยังคงมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้เงินที่ท่านเคยช่วยเหลือใครหรือท่านเคยให้ใครยืม เคยไปรับผิดชอบเงินให้กับคนอื่นมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะนำเงินของท่านกลับคืนมาให้ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกหนี้นำเงินคืนตัวท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากบ้างน้อยบ้างมีโอกาสเกิดขึ้นกับท่านก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกรกฎ และในส่วนของรายจ่ายชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นจะมีรายจ่ายจิปาถะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากตัวท่านเองหรือจากคนรอบข้างก็ถือว่าไม่ใช่รายจ่ายที่เหนือบ่ากว่าแรงเป็นรายจ่ายที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วๆไปแต่ก็จะมีรายจ่ายเพียงหนึ่งอย่างที่ท่านนั้นควรที่จะต้องระมัดระวังนั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าภาษีสังคมไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นกินเลี้ยงสังสรรค์บ่อยจนเกินไปมากหรือถี่เกินความจำเป็นในส่วนนี้จะนำพาทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับรายจ่ายที่เรียกว่าฟุ่มเฟือยทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นต้องควักต้องจ่ายก็ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้ดีการกินเลี้ยงสังสรรค์นั้นหากมากเกินไปหรือถี่ จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีรายจ่ายเป็นช่องโหว่ของการเงินขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีจะเป็นรอยรั่วที่ทำให้ตัวท่านนั้นเก็บเงินไม่อยู่ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎให้ความสำคัญเรื่องการกินเลี้ยงสังสรรค์ให้ดี และสำหรับเรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎในวันที่ 5 เมษายนไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนั้น ชาวราศีกรกฎทั้งหลายขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกไม่ว่าจะเป็นการล้ม ระวังกระดูกระวังการปวดการเจ็บข้อไม่ว่าจะเป็นการเดินการออกกำลังกายต่างๆขอให้ท่านระมัดระวังใช้อุปกรณ์ safety ในการทำงานในการออกกำลังกาย ระมัดระวังให้ดีมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะลื่นจะล้มได้เช่นกัน ซึ่งถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนเมษายน ขอให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังเรื่องข้อเรื่องกระดูกให้ดี ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎซึ่งภาพรวมก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นอย่างมากก็คือด้านการงานการงานนั้นค่อนข้างที่จะเข้าล็อกเข้าเป้าอย่างที่ท่านตั้งใจ ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงของการงานของท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับชาวราศีกรกฎ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ